อยากจะชวนเพื่อนๆค่ะ ลองจินตนาการดูสิคะว่า หากวันพรุ่งนี้สหราชอาณาจักรสามารถจัดการปัญหาผู้อพยพเข้ามาจนเกินกำลังได้แล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้บ้าง บางทีมันอาจไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่เราคิดเสมอไปก็ได้นะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุก
คนวันนี้เราจะมาเปิดประเด็นชวนคิดเกี่ยวกับประเทศอังกฤษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนไทยที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาด้วยวีซ่าติดตาม หรือว่าคนที่เข้ามาทำงานนะคะ เพื่อนๆเคยฉุกคิดกันบ้างไหมคะว่า หากวันหนึ่งไม่มีชาวต่างชาติอยู่ในสหราชอาณาจักรเลย จะเกิดอะไรขึ้น ฟังดูเป็นคำถามที่น่าสนใจเลยทีเดียวใช่ไหมคะ หม่อมเองไปฟังคลิปวิดีโอหนึ่งค่ะ ซึ่งมันจุดประกายความคิดหลายอย่างค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่อังกฤษกำลังพิจารณาเรื่องของการจัดการผู้อพยพ ประเด็นที่น่าสนใจในคลิปนั้นนะคะ มันก็เริ่มต้นจากการที่พูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการอพยพเข้าประเทศอังกฤษแบบผิดกฎหมาย ซึ่งนำมาสู่ความกังวลเกี่ยวกับภาระค่าใช้จ่ายของรัฐบาล แต่ที่น่าคิดตามมาก็คือผลกระทบของนโยบายเหล่านี้เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่ผู้อพยพผิดกฎหมายเท่านั้นสิคะทุกคน แต่ว่ามันยังส่งผลกระทบต่อผู้ที่เข้ามาทำงานอย่างถูกต้อง เสียภาษีตามกฎหมายด้วย ซึ่งดูเหมือนว่าจะได้รับผลกระทบไปด้วย โดยภาพรวมแล้วเราก็เข้าใจถึงความตั้งใจของรัฐบาลในการจัดการกับปัญหานะคะ แต่สิ่งที่คลิปนี้จะชวนให้เรามองไปอีกขั้นหนึ่งก็คือ อยากจะชวนให้เพื่อนๆค่ะ ลองจินตนาการดูสิคะว่า หากวันพรุ่งนี้สหราชอาณาจักรสามารถจัดการปัญหาผู้อพยพเข้ามาจนเกินกำลังได้แล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้บ้าง บางทีมันอาจไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่เราคิดเสมอไปก็ได้นะคะทุกคนหม่อมฟังแล้วรู้สึกว่าเออ มันก็มีมุมที่เราอาจจะเคยมองข้ามไป วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ลองฟังนะคะ แล้วก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นค่ะว่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง มาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ลองจินตนาการ ลองวาดภาพในความคิดของเราไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าวันพรุ่งนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ เอ็น เอช เอส ที่มาจากต่างชาติ ไม่มีนักเรียนต่างชาติมาศึกษาเล่าเรียน ไม่มีเจ้าของธุรกิจเล็กๆน้อยๆที่นำผลไม้ต่างแดน เสื้อผ้าหรือว่าอาหารอร่อยๆที่พวกเราคุ้นเคยมาให้ได้ลิ้มลอง ใครที่อยู่อังกฤษมานานเนี่ยคงจะทราบดีนะคะว่าอาหารอินเดียกลายเป็นอาหารยอดนิยมอย่างหนึ่งไปแล้ว ถ้าจะสั่ง Delivery อย่างบ้านเราเนี่ยจะสั่งไก่ เค เอฟ ซี หรือพิซซ่าใช่ไหมตัวเลือกแรกๆของที่อังกฤษนะคะ มักจะเป็นอาหารอินเดียเนี่ยแหละค่ะ มาใหม่ๆหม่อมก็งงนะ แต่ว่าอาหารไทยของเราก็ขึ้นชื่อไม่แพ้กันนะคะ เอาล่ะมาพูดถึงเรื่องนี้กันต่อ มาจินตนาการดูนะคะ ถ้าไม่มีชาวต่างชาตินะคะ พรุ่งนี้ไม่มีชาวต่างชาติเลยนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น การนัดหมายแพทย์อาจจะถูกเลื่อน พัสดุจาก อเมซอน อาจจะมาถึงช้ากว่ากำหนด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการย้ายถิ่นฐานค่ะ แต่มันเกี่ยวพันกับการขับเคลื่อนประเทศอังกฤษเลยทีเดียว มาพูดถึงประเด็นแรกเลยนะคะ เอ็น เอช เอส จะเป็นยังไง มาดูกันที่หัวใจสำคัญของคนอังกฤษค่ะ นั่นก็คือ เอ็น เอช เอส หรือว่าระบบบริการสุขภาพแห่งชาติ อย่างที่พวกเรารู้กันอยู่นะคะว่า เอ็น เอช เอส เนี่ยพึ่งพาบุคลากรจากต่างชาติอย่างมากเลย ข้อมูลจากรัฐสภาสหราชอาณาจักรระบุว่าประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของแพทย์ เอ็น เอช เอส ไม่ใช่ชาวอังกฤษค่ะ พวกเขามาจากหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย ปากีสถาน ไนจีเรีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็ในยุโรปนะคะ รวมถึงพยาบาลอีกประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นชาวต่างชาติ แล้วก็อย่าลืมบุคลากรในภาคส่วนการดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ ก็เป็นผู้ที่อพยพมาเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าผู้อพยพทั้งหมดหายไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะเกิดอะไรขึ้น โรงพยาบาลจะเป็นยังไง การผ่าตัดอาจถูกยกเลิก การดูแลฉุกเฉินอาจล้นทะลัก หน่วยรักษามะเร็งและสุขภาพจิตอาจไม่สามารถให้บริการได้ทันท่วงที ถึงแม้ว่าจะมีคนหนุ่มสาวชาวอังกฤษหันมาเป็นแพทย์ในทันทีนะคะ แต่การผลิตบุคลากรทางการแพทย์ก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมล่ะคะทุกคน ดังนั้นในระยะสั้น หากไม่มีผู้อพยพมา เอ็น เอช เอส อาจถึงขั้นหยุดชะงักเลยก็ว่าได้ อืม จริงหรือเปล่า แล้วก็นอกเหนือจากโรงพยาบาลล่ะคะ ลองนึกถึงซูเปอร์มาร์เก็ตที่พวกเราไปจับจ่าย โรงแรมที่เราพัก หรือแม้แต่คลังสินค้าของ Amazon ข้อมูลในปี สองพันยี่สิบสี่ ชี้ให้เห็นว่ากว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานในสหราชอาณาจักรเกิดในต่างประเทศ พวกเขาเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของการก่อสร้าง การผลิตอาหาร การทำความสะอาด การขนส่ง แล้วก็การดูแลสังคม รวมถึงเทคโนโลยี ตั้งแต่เชฟไปจนถึงนักพัฒนาซอฟต์แวร์ หากผู้ที่อพยพมาทั้งหมดจากไป ร้านอาหารหลายแห่งอาจต้องปิดตัวลงเพราะว่าขาดพนักงาน ฟาร์มอาจปล่อยให้ผลผลิตเน่าเสีย ระบบขนส่งสาธารณะอาจหยุดชะงัก บริษัทโลจิสติกจะทำงานหนัก และก็ซูเปอร์มาร์เก็ตอาจขาดแคลนอาหาร งานเหล่านี้หลายอย่างไม่ค่อยมีชาวอังกฤษเข้ามาสมัครมากเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานค่าแรงต่ำ งานที่ต้องใช้แรงกาย หรือว่าต้องทำงานเป็นเวลานาน การหายไปของแรงงานเหล่านี้จะส่งผลให้ธุรกิจลดชั่วโมงการทำงาน หรืออาจถึงขั้นปิดกิจการชั่วคราวเลยก็ได้ค่ะหลายคนอาจสงสัยว่าหากไม่มีผู้ที่อพยพมาเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรจะดีขึ้นหรือเปล่า คำตอบสั้นๆคือไม่นะคะ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดพบว่าผู้ที่อพยพมาจากยุโรปเนี่ยเขามีส่วนต่อคนต่อปีนะที่ใช้เงินภายในสหราชอาณาจักรนะคะ มากกว่าผู้ใหญ่ทั่วไปในสหราชอาณาจักรซะอีก เพราะว่าอะไร เพราะว่าพวกเขามักมีอายุน้อยกว่า แล้วก็จะมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากกว่า แล้วก็ใช้บริการสาธารณะน้อยกว่า ผู้ที่อพยพมาจากนอกสหภาพยุโรปก็มีส่วนสำคัญในภาคส่วนที่มีทักษะสูงเหมือนกันค่ะ ก็ต้องบอกว่าหากผู้ที่อพยพมาทั้งหมดจากไปนะคะ ศูนย์วิจัย แอล เอส อี ประเมินว่า จี ดี พี ของสหราชอาณาจักรจะหดตัวลงอย่างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อการเงินสาธารณะอย่างเยอะเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ผู้ที่อพยพมาจำนวนมากยังเริ่มต้นธุรกิจสร้างงานจ่ายภาษีแล้วก็ ทำให้ย่านต่างๆมีชีวิตชีวา การหายไปของพวกเขาจะทำให้ธุรกิจหลายพันแห่งหายไป ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคจะลดลง แล้วก็เศรษฐกิจท้องถิ่นจะได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะ มาดูผลกระทบในเรื่องของวัฒนธรรมกันบ้าง ก็ต้องบอกว่าผู้ที่อพยพมานะคะ ไม่ว่าจะเชื้อชาติไหน ไม่ได้นำมาแค่แรงงานนะคะทุกคน พวกเขายังนำดนตรี อาหาร แฟชั่น ภาษา ศาสนา แล้วก็เรื่องราวต่างๆมาด้วย ลองนึกถึงอาหารประจำชาติอย่าง Chicken Tikka Masala นะคะ ที่มีรากฐานจากเอเชียใต้ หรือดนตรีเรเก้ แรป สมอซา ซูชิ ชุมชนที่อพยพมาเนี่ย ต้องบอกว่าได้ทำให้ชีวิตประจำวันของสหราชอาณาจักรนั้นสมบูรณ์ขึ้น อย่างที่เราไม่ทันได้ทันสังเกตค่ะ แล้วก็อย่าลืมบุคลากรสำคัญในวงการศิลปะกีฬาหลายท่านเลยนะคะ พวกเขาเหล่านั้นก็คือลูกหลานของผู้ที่อพยพมาอยู่ในสหราชอาณาจักร พรีเมียร์ลีกเต็มไปด้วยนักเตะจากทั่วโลก บี บี ซี เองก็มีบุคลากรที่สะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม หากไม่มีสิ่งเหล่านี้อังกฤษอาจขาดความเป็นสากล ขาดชีวิตชีวาแล้วก็วัฒนธรรมที่หลากหลายก็จะลดน้อยลงด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือผลกระทบต่อการศึกษาค่ะ การศึกษาก็เป็นอีกภาคส่วนที่ขับเคลื่อนด้วยการอพยพนะคะ ลองคิดถึงอาจารย์ที่สอนลูกๆของคุณดูนะคะ เป็นคนชาติไหน นักวิจัยในมหาวิทยาลัย แล้วก็นักศึกษาต่างชาติที่จ่ายค่าเล่าเรียนจำนวนมากในปีการศึกษา ซึ่งสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจถึง สี่สิบเอ็ดจุดเก้า พันล้านปอนด์ค่ะ มีนักศึกษาต่างชาติกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน คนในสหราชอาณาจักร หากผู้ที่อพยพมาแล้วก็นักศึกษาต่างชาติหายไป งบประมาณของมหาวิทยาลัยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสั่นคลอน อย่างแคมบริดจ์ ออกฟอร์ด แล้วก็เชฟฟิลด์ จะต้องเผชิญกับปัญหาทางเศรษฐกิจ อันดับทางวิชาการจะลดลง แล้วก็นักศึกษาอังกฤษก็จะขาดเพื่อนจากนานาชาติในการเรียนรู้ค่ะ การแยกตัวจากผู้คนจะทำให้ความรู้ไม่เติบโต การอพยพทำให้ห้องเรียนมีพลัง นำมาซึ่งนวัตกรรม แล้วก็การทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองด้วย นอกจากนี้นะคะ ทุกคนเขายังบอกอีกว่ามีความเชื่อผิดๆว่าการที่มีผู้ที่อพยพมาน้อยลงเนี่ยจะทำให้มีงานมากขึ้น แล้วก็ค่าครองชีพถูกลง แต่นักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยค่ะทุกคนเขาว่าอย่างนั้น การอพยพเนี่ยทำให้ปริมาณสินค้าแล้วก็ความต้องการเพิ่มขึ้นต่างหาก แม้ว่าจะมีคนมากขึ้นก็ต้องการที่อยู่อาศัยมากขึ้น แต่ผู้ที่อพยพมาก็มีส่วนในการขับเคลื่อนการก่อสร้างแล้วก็ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ การขาดแคลนแรงงานจะทำให้โครงการที่อยู่อาศัยช้าลง เออ ทำไมล่ะ ต้นทุนแรงงานก็จะสูงขึ้นไงล่ะคะ แล้วก็ราคาสินค้าพื้นฐานเช่นนมขนมปังผักก็อาจจะแพงขึ้น เพราะว่าขาดแคลนคนขับรถบรรทุก ซึ่งเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ค่าบริการต่างๆสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ หากผู้ที่อพยพมาทุกคนออกจากสหราชอาณาจักร วิกฤตค่าครองชีพจะไม่ดีขึ้น แต่อาจจะแย่ลงไปอีกค่ะทุกคน สรุปว่าหากไม่มีผู้ที่อพยพมาสหราชอาณาจักรอาจโดดเดี่ยว ช้าลง แพงขึ้น แล้วก็สีสันน้อยลง ไม่ใช่แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งของประเทศเท่านั้นนะคะทุกคน แต่ผู้ที่อพยพมามีส่วนช่วยทุกสิ่งดำเนินไปได้ค่ะ เอาละค่ะ จากที่ฟังกันมาทั้งหมดนี้ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงกันบ้างคะ หม่อมเองก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้อาจจะเคยคิดแบบผิวเผินว่าการมีผู้อพยพเยอะๆอาจจะกระทบเรื่องงานเรื่องอาชีพ หม่อมเองก็เป็นผู้อพยพคนหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะได้สัญชาติอังกฤษแล้วก็ตามนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้อพยพคนหนึ่งเหมือนกันค่ะทุกคน ก็ต้องบอกว่าเรื่องที่ไปฟังมาเนี่ยมันก็ทำให้เห็นอีกด้านหนึ่งนะ ที่เราอาจจะเคยมองข้ามไปเหมือนกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยสังเกตไหมว่าชีวิตประจำวันของเราที่นี่ในอังกฤษ ได้รับอิทธิพลจากเพื่อนๆชาวต่างชาติ ชาติอื่นยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ หม่อมอยากจะอ่านความเห็นของทุกคนเลยล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบประเด็นชวนคิดแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแล้วก็สาระดีๆที่หม่อมจะนำมาฝากอีกนะคะ แล้วก็ใครที่เอ็นดูอยากจะสนับสนุนหม่อมในการทำช่อง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ถือเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆให้หม่อมได้ไปหาข้อมูลเจ๋งๆมาเล่าให้ฟังอีก ก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่อยู่ฟังกันจนจบนะคะ หวังว่าวันนี้จะเป็นอีกวันที่ทำให้เราฉุกคิดอะไรใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ